วิกฤตที่อยากจะแก้แล้วเป็น6เรื่องที่นักการเมืองในอดีตปอดแหกดีแต่พูดแล้วทำไม่ได้มี6เรื่องดังนี้ครับ เรื่องแรกครับเรื่องของการพิทักษ์เอกราช ยกเลิกทันที MOU 43 ทางบก 44 ทางทะเล ยกเลิกทันทีเพราะต้องสร้างรั้ว จะทำยังไงล่ะครับเพราะว่าเขมรมันบอกว่า1ต่อ200,000เราบอก1ต่อ50,000เพราะฉะนั้นยกเลิก MOU 4344 แน่นอนจากรวมไทยสร้างชาติ เรื่องการเกณฑ์ทหาร ไม่ต้องเถียงกันอีกแล้วครับว่าจะเกณฑ์ไม่เกณฑ์เกณฑ์ทหารรับ 30,000 บาทสมัครใจ 2ครับ พิฆาตคนชั่ว เอาให้ชัดไอ้นักการเมืองคอร์รัปชันข้าราชการคอร์รัปชัน โทษสูงสุดประหารชีวิต พวกสแกมเมอร์ คดีฉ้อโกงโดนกัน3 ปีไอ้นี่มึงโกงคนจนหมดเนื้อหมดตัว เงินบำนาญก็หมดไอ้พวกนี้ก็ต้องเอาไปประหารเหมือนกัน ทำไมบอกให้ไว้ใจพรรครวมไทยสร้างชาติรู้ไหมครับพรรคผมเนี่ยสส36 คน ก่อนยุบสภาเหลือ3 คนโดนไดโว่ดูดไปอยู่ที่อื่นหมดแล้ว นายทุนผูกขาดพลังงานครับ ผมกล้าพูดแบบทะนงองอาจว่าเราลดค่าไฟมาแล้วจาก4.70 บาท เหลือ3.94 บาท ลดลงไป76 สตางค์ 16% นะครับที่ลดลงมา ทำงานใหญ่ไม่พูดมากครับทุก4 เดือนผมลดได้ทีละ4 สตางค์5 สตางค์ทำไปเรื่อยๆจนได้ 16% ท่านรู้ไหมประเทศนี้ กฟผ.ผลิตไฟเองได้แค่ 29% ที่เหลือเอกชนนะครับ 71% ผมกำลังทำให้เอกชนเนี่ยได้กำไรน้อยลงนายทุนผูกขาดกำไรน้อยลงผมประหยัดเงินประชาชนไปแล้ว 270,000 ล้านบาทนะครับถ้าเปรียบเทียบว่าลดค่าไฟลงมา ของแก๊สหุงต้มเนี่ยตึงราคาถังละ15 กิโลเนี่ย423 บาทตึงมา2 ปี รัฐบาลใหม่มาไม่กี่วัน เรียบร้อยขึ้นยันนี้ยันไป480แล้ว ประมูลไฟ ทุกคนรู้อยู่ว่าประเทศนี้เนี่ย reserve มันแพ้คือไฟมันเกินน่ะ เราใช้ไฟแพงเพราะอะไร เรา เซ็นสัญญาไว้ 55,000 เมกะวัตต์ peak สุดใช้อยู่แค่ 36,000 เพราะฉะนั้นควรจะซื้อไฟใหม่ไหมครับ ไม่ควรครับ คุณพีรพันธ์และเรียบร้อยแพงกว่าที่หลวงทำอีก พี่น้องครับ อ้อนครับต้องขออ้อนแล้วครับ ขอให้ไทยสร้างชาติกลับมาครับเบอร์6ไม่โกหกครับ